อ่าน
ไหนลูก ไหนแมทธิวเล่านิทานให้มัมมี่ฟังเหรอลูก ไหนมันว่ายังไงเป็ดมันเป็นยังไงลูก หรอมันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ยังไงอีกอ่ะ อึ้ง
อ๋ออ๋อ เป็ดมันร้องยังไงลูกกับกาบปะ จบ
จบแล้ว
กาบ
ก็เขาเปิดหน้าสุดท้ายแล้วอ่ะ
อ๋อ กาบกาบ เป็ดกาบไข่
ก็เขาเปิดหน้าสุดท้ายแล้วมัมมี่เพิ่งถ่ายวิดีโออะเนาะ
โอ้โห
อ่ะเล่าใหม่ก็ได้
ติดจอเลย จบยังลูก
ยัง
แมทธิวอ่านมา15 นาทีแล้วนะลูกนะ เก่งจังเลยเดี๋ยวนี้ไม่
อ่ะเขาอ่านต่ออ่ะ
hyper ละ แอม
อ่ะเดี๋ยวนะแอมไปฟังอ่ะเล่ามาเล่ามาฟังอยู่
นะแอมฟังอยู่เนี่ย อ่ะไปหานะแอมละ ให้นะแอมดูเหรอ
ฟังอยู่ ฟังอยู่ แจ๊จุ่ม
โอ้โหไปอ่านกรอกหูเลยเว้ยเฮ้ย
โอเค เก่งจริงๆเลยไหนเล่าใหม่แต่แรกเลยนะ